ช่างบีอันนี้คืออะไรอะครับ
อ๋อ อันนี้เป็นอ c เซสซอรี่ใหม่ครับผม เป็นกระจกของ วี ยี่สิบสาม นี่ใหญ่กว่าเดิม
เอาอันนี้สั่งมาจากไหนอะ
อ่า อันนี้ต้องสั่งมาที่เราเลย ส่งตรงมาหาเราเลย
ไม่ อ๋อเราสั่งมาใช่ไหม
ใช่ อันนี้เราสั่งมาครับ
คืออันเดิมมันเป็นอะไรมันเล็กเหรอ
มันเล็กครับ ก็เป็นแนวตั้งเนาะใช่
อันนี้มันเล็กใช่ไหมแล้วมันก็มันไหนลองพับเข้ามาดิ
อ่า นี่ครับปึ๊บ
อ๋อมันเข้าไปข้างในเยอะเกินไปใช่ปะ
เข้าไปข้างในเยอะ ใช่ครับอันนี้บานใหญ่ด้วย
แต่อันนี้ โอ้ยบานต่างกันเยอะมากเลยเราเทียบไปดิ
นี่นี่พี่ดูเห็นไหม
โอ้โห
ใหญ่กว่ากัน มี blind spot เหมือนกันด้วย
ตัวนี้ถ้าเกิดสมมติว่าจะเอาเนี่ยทำยังไงอะมันมาพร้อมกระจกพับไฟฟ้าเลยเหรอครับ
ก็ พับไฟฟ้าครับตัวนี้
ตรงรุ่นไหมอะ
ตรงรุ่นครับ นี่จะให้ดู นี่ครับ
อืม
นี่เป็นกล่องกระจกพับไฟฟ้าตรงรุ่นเลย ไม่ต้องดัดแปลงเลยครับ
เพราะยังไงถ้าเกิดติดเสร็จแล้วมันน่าจะมุมมันน่าจะกว้างขึ้นเยอะเนาะ
เดี๋ยวมารีวิวอีกที หลังติดตั้งเสร็จ
blind spot ก็มีเหรอ
มี blind spot มีกล้องนี่สามร้อยหกสิบ
โอ้มีกล้องด้วย
ใช่ครับ เรียบร้อย
มีกล้องครบเลยนี่หว่า
ครบเลย ออปชั่นเดิมเลยครับ มีกระจกพับไฟฟ้าเพิ่มให้ด้วย
แค่ใหญ่ขึ้นใช่ไหม
ใหญ่ขึ้นใหญ่
แล้วพับไฟฟ้าให้ด้วย
ใช่ครับ
โอเคถ้ายังไงเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วดูอีกทีเนาะ
ได้ครับผม
โอเคครับถ้าใครอยากได้นะครับก็สอบถามเข้ามาได้
ครับผม จองกันมาใช่ครับ
นะครับสอบถามมาได้แต่ว่าอันนี้ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ
นิดหนึ่งใช่ครับ คิวเยอะมากครับ
คิวเยอะครับครับ
ครับผม